สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามแล้วนะครับ งานด้านช่างนะครับมาดูกันนะครับวันนี้เจอปัญหา ขั้วหลอด E27 หลอดตะเกียบรุ่นเก่านะครับนี่เปลี่ยนขั้วใหม่แล้วนะครับ ถอดลงมาจากฝ้านะครับยิบซ้ำที่ผมทำไว้ฝ้าฉาบเรียบนะครับ คิดว่ามันจะใช้ได้ไม่ได้นะครับต้องเอาลงมาเช็คข้างล่าง ตัวขั้วมันก็ ขึ้นสนิมนะครับ หลอดก็คือหลอด LED แกะกล่องนะครับ15 วัตต์ มาดูกันนะครับลุ้นๆตามกันไปนะครับตอนนี้ ว่าอะไรมันเสียนะครับ ส่วนไหนมันเสียมันมีแค่นี้เองสาย เข้าก็ออกนะครับ ไม่ได้มีบลาสตาร์เตอร์ เดี๋ยวมาลองกันนะครับ ถ้าเป็นหลอดตะเกียบ นะครับรุ่นเก่าก็จับขั้วนะครับเวลาหมุนเข้าไปเนาะ ถ้าไปจับตัวหลอดเดี๋ยวหลอดมันจะหักนะครับมันจะแตก เสียบเข้าไปเลยนะครับตอนนี้มีไฟนะครับตรง ปลั๊กเตารับตัวนี้ เงียบกริบนะครับ ปัญหา108นะครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นต้องใช้เครื่องมือเช็ควัดเท่านั้นถึงจะรู้นะครับ ให้ดูขั้วข้างในนะครับ นี่ต่อลงมาจากโค้งของเตาไลท์นะครับรุ่นเก่าละ ประมาณนี้ขึ้นสนิมอยู่พอสมควร ที่เป็นสนิมแดงๆก็คือมันจะล็อกเกลียวไม่ให้หลอดหลุดลงมานะครับ ลองกันใหม่นะครับ ตอนนี้ผมได้ตัดสายในส่วนใกล้ๆขั้วต่อนะครับ terminal สีขาวเมื่อกี้ ก็ยัง ไม่ติด นี่นะครับ เส้นผมบางภูเขาบางทีเขาว่ากันนะครับนี่ มันไม่น่าจะมีอะไรมากมายเนาะเพราะว่าหลอดก็หลอดใหม่สลับไปใส่ ขั้วที่อื่นแล้วมันยังติดนะครับหลอดนี้ไม่ได้เสีย นะครับนี่ ทีนี้ต้องเช็คนะครับว่า เป็นที่ ขั้วจำสายที่เข้าไปหาหลอดหรือว่าในส่วนของสาย มาดูตอนนี้ ไม่มีมิเตอร์นะครับใช้แบบ เช็คสีเส้นเช็คแรมเลยนะครับ แต่สายใหม่ที่ผมต่อเข้าไปสี น้ำตาลนะครับ กับสีฟ้ายังไงก็ไม่เสียนะครับ มีไฟนะครับอีกเส้นหนึ่งก็คือในส่วนของสายสีเทาเป็นนิวตันแต่ว่าเราจะเช็คไฟว่า ตอนนี้สายไฟเส้นไหนมันขาดนะครับเอาไฟเข้าไป เช็คแทนนะครับเพราะว่าไม่มีมัลติมิเตอร์นะครับวันนี้ไม่ได้เอามาด้วยนะครับ ขอสรุปนะครับก็คือสาย ไฟขาดนะครับ จุดจ้ำต่อนะครับขั้วหลอด LED ชุดนี้ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับหากผิดถูกยังไงผมต้องขอโทษไว้นะครับในคลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนแต่อย่างไรนะครับ หากท่านที่รู้แล้วก็ให้ผ่านนะครับอย่าคอมเมนต์มาหาว่ากันเลยนะครับ ท้ายนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนปลอดภัยจากโรคโควิดคลิปหน้าเจอกันใหม่กับสาระดีๆครับ ดูคลิปถัดไปกรุณากด แตะหรือว่า คลิกที่ลิงก์ในรูปภาพได้เลยนะครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ